เพราะฉะนั้นสายมูไม่ควรพลาด จ้ะ นำมา ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน
สุราเมรยะ สรณังคัจฉามิ
กรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ อังคารเทวา พระพุธเทวา พระพฤหัสบดีเทวา
นิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยม ปิปัจจหากาเลโยทิโสภรณาเมตาเอโตวิมุตติสาเพสัตเตโตวิมุตติสาเพอิทิโยอเวลา
แล้วนะ มาบูชาวัตถุมงคลได้เลย อ่ะ จ้ะ
เอตุเรนตามโพธิสัมภาเรสนิพันธราชชาติ
นะเดินทางมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรุงอาหารก่อน
ไม่เลอะ ใช่ไหม อ่ะ อ่ะเห็นป่ะให้คนใส่เป็นมาใส่เขาด้วย
มาแก้บนเหรอครับ
ค่ะวันนี้มาแก้บนเอาชุดมาเปลี่ยนให้แม่ใหม่แล้วก็เอาข้าวมาทำโรงทานด้วยค่ะ
อ๋อแก้บนเรื่องอะไรพอบอกได้ไหมครับผม
อ่ามีโชคลาภแล้วก็มีการงานเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อครับ แล้วเห็นว่า เลขประทัดกับเลขธูปตรงกันนะฮะ
ตรงกันเลยค่ะตัวเดียวกันเลยค่ะ
นะครับ
งวดนี้ต้องจัดหนัก
เชื่อมันเพราะแม่ให้ตรงหรือไงครับ
ๆอาจจะเป็นส่วนค่ะเพราะว่า พอเลขธูปแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันแต่นี่คือหางประทัดแล้วก็ธูปคือเลขตัวเดียวกัน
เชื่อว่าแม่ดลให้
เชื่อแม่แม่ดลให้เหมือนกัน
ครับผม
ตรงกัน ค่ะ
ครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะแล้วก็เทพื้นเนี่ยหน้าอู่ลำไทรเนี่ยให้เสร็จนะ
เออ
สลับตำแหน่งเฉย
เอ้ยอันนี้คือตัวที่สอง อันนี้ตัวแรกอันนี้ตัวที่สาม
วันนี้มาแก้บนเหรอครับ
ครับครับผมครั้งที่แล้วมาอาบน้ำมนต์ก็ได้ถูกเลขไปฮะหกศูนย์
อ๋อ
แล้วก็ครั้งนี้มาแก้บนฮะที่บนไว้กับท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ ได้ข่าวก่อนมา นี่ก็ได้เงินรางวัลมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
ยังไงครับ เป็นยังไงฮะ
อ๋อก็ได้หลายตังค์เลยห้าหมื่นกว่าบาท
อ๋อ เห็นว่าลูกค้ามาซื้อแล้วไม่เอา
ครับครับ
แล้วทำไงฮะ
ผมก็เลยไปซื้อหวยต่อเลย
อ๋อ
ขอนอบน้อม
<laughs>
ขอท่านท้าวเวสว่าเอองั้น
แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับครับครับ
แล้วก็เลยถูกรางวัล
กราบนมัสการ
ครับ
เชื่อเพราะว่าเพราะอาบน้ำมนต์เลยทำให้ถูกหวยไหมฮะ
นา วัดมงคลรัตน์แห่งนี้โดยมี
มันก็เป็นความเชื่อของผมอะ
อดีตบูรพาจารย์
แต่คนคนอื่นเขาก็มาเยอะนะ
อ่า
ครูบาอาจารย์
อ่า
มาที่เนี่ยวัดเนี่ย
เทพเทนาเทวาอารักษ์
ครับผม
วัดมงคลรัตน์มา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ
ครับผม ขอให้โชคดีครับ
ครับครับครับ
โดยมีหลวงกราบนมัสการท่านพระอธิการยุทธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส
จัดเต็มเลยวันนี้
เนาะมาก่อนเข้าข้างหน้าได้เลย
โอเค